สวัสดีค่ะ นี่นะคะคุณ FC ปลาปิ้งเด้อพ่อแม่พี่น้อง พร้อมที่จะเสิร์ฟย่าภาแล้วนะคะ ทำสองเมนูนะคะ อันนี้ก็ตำกุ้งนะคะตำกุ้ง
อุ้ยเอามา
ตำเรียบร้อยแล้ว พร้อมเสิร์ฟพร้อมกินแล้วย่าภากำลังหิวพ่อแม่พี่น้อง นี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง พร้อมกินพร้อม นั่นแล้ว มีขนมจีนน้ำพร้อมพอนะขนมจีน มาเด้อกินข้าวเที่ยงน้ำยาผ้าห้อง FC กินข้าวน้ำในเบะ
มาเด้อมาเด้อข้าวเช้าเลยนี่
คนละซีมตำกุ้งคนละเสียบท้องจิ้วๆเลย สงสัยสิได้แล่นหายาธาตุอีกแล้วมื้อนี้ แมงดาขอยก็จี้ใส่น้ำกันเลยแม่ตำใส่น้ำกันเรียบร้อย
คือบ่หอมค่ะ
บ่หอมบ่ แสดงว่าบางนาวตัดบางนาวใส่หน่วยหนึ่งพะนะแจ่วกุ้ง มาเด้อมาเด้อ ผักสลัดก็เก็บมาจากสวนใหม่ๆ ใบม่วงอันนี้ ใบม่วงอ่อนยาผ้าบอกว่ากินกับตำกุ้งมันแซ่บมันเข้ากันดี
ไปที่สมๆเนาะ
ออกสีส้มๆ มาค่ะทุกคน อันนี้ขนมจีน ขนมจีนอันที่ว่าแม่น้องโอมมาม่าหันบ่แม่เนี่ย ใส่ตู้ไว้บัดเนี้ยมาลวกใหม่เด้อพ่อแม่น้องเนี่ยลวกใหม่แล้วเนี่ย มาเด้อมาเด้อ กินข้าวเที่ยงข้าว เช้ากับย่าภา
ข้าวเช้าข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย ความ แซ่บ มันคือสมๆ
ปิ้งปลากินพ่วมฮ้อนฟ้อนพ่วมเมา ยังแซ่บ ปลาข้าวหน่อย มาค่ะทุกคน พ่นน่ะปูกับปิ้งให้แล้วสองตัวเซ็ตบ่เบะ เบิดบ่ปิ้งปลาโพ
ที่จะให้ละหน่อยเลย
โอ้ตีแต่ให้เราหน่อย เป็นได้ตำกุ้งพอดีอยู่บ่ ใส่น้ำปลาดอกเอ้ยใส่น้ำปลาแดกเอ้ยบ่ผิดใส่น้ำปลาแดกนิดนึง ใส่น้ำปลาซี่มึงกัน
จางอยู่
จางอยู่บ่ ซี่แสบๆท้อง มาค่ะมาค่ะ ใส่น้ำปลาแดกเด้อเว้าผิดเว้าถือขออภัยหลายๆฟ้าวเว้าย่านแต่เพิ่นมาแย่งเว้า ปาดขอยคือมาแสบท้องแห้งแต่บัดนี้ ลูกกับพ่อข่อยมาเยือนอีกแล้ว ข่อยกินของเผ็ดบ่ได้แต่ว่าข่อยก็มักกินกับข้าวเผ็ดๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบางนี่มันใส่มาพริกขั่วด้วยนี่
เฮ็ดหยังอยู่คือบ่กินแม่กินกับอึด
แนวกินกับบ่อึดแม่
ไข่มดแดงเอามาจำได้ไป
อยู่ใส่ตู้บ่โอ้ไข่มดแดงก็มี
จำน้อยก็มีทง
บ่โอ้ ป้าแตนน้ำมาให้บ่
อืม
โอ้ได้กินน้ำเหล้าดอกบัดนี้ไข่มดแดง
เมื่อคืนนี่ก็แกงใส่อันผักหวานเด้
บ่โอ
เขาเจ้าซื้อ
้ โอ้เขาเจ้าซื้อบ่โอ
มาต้อนแล้วเนาะอืม
ประมาณนี้ค่ะทุกคน ย่ากำลัง หิวข้าวนะคะเพราะว่าข้าวเช้าก็เป็นข้าวเที่ยง ทีนี้ข้าวเที่ยงของย่าก็จะเป็นข้าวแลงพ่อแม่พี่น้อง ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน แซ่บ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  เดี๋ยวจะไปเอาไข่มดแดงมาให้ย่าเพิ่นจำก่อน โอ้ยเนี่ยกินหลายอย่างให้แม่เอ้ย ตั้งแต่นี้กับพะลึกพะลือแล้วแนวกินพะนะ มาเด้อแม่มเอ้ยปิ้งปลาห่อนๆ
อืม มันจังแซ่บอรุ่นนี่แหละ
นี่เด้แกงอันนี้ก็ได้นี่เด้ แกงไข่มดแดงใส่เห็ดนี่เด้ใส่ผักหวานพร้อม
มาละ
เอา แม่ นี่บ่ได้อุ่นดอกนี่ มาเด้อมาเด้อพอน่ะไข่มดแดง แต่ตอนนี้ป้าออนว่าสู่ตำปรุงกับปิ้งปลาบ่ได้ ประมาณนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวป้าออนก็ขออนุญาตไปกินก่อนหิวแล้ว ไฟไหม้ลงสีแล้วเพิ่นว่า ป้าออนก็กิน2-3คำมื้อเช้านี้ ก็ขอบคุณนะคะดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไปกินก่อน หิวแล้ว ปิ้งปลาห่อนๆ